ณบ้านของโป่งในค่ำคืนนี้เป็นอีกคืนที่พวกเขากำลังทำพิธีไล่ผีโดยใช้ผานและน้ำแช่ผานไถนาปัดเป่าวิญญาณเร่ร่อนที่มาสิงสู่ในตัวของชายคนหนึ่งในหมู่บ้าน วิญญาณตนนี้มีฤทธิ์ค่อนข้างมากแต่ก็ไม่อาจจะสู้น้ำแช่ผานไถนาได้แม้แต่น้อย โป่งตักน้ำขึ้นมาแล้วราดไปยังชายที่กำลังคลุ้มคลั่ง เมื่อร่างกายของชายคนนั้นสัมผัสกับน้ำแช่ผานไถนา ก็หงายหลังล้มลง และดิ้นทุรนทุรายไปกับพื้น ก่อนจะปรากฏกลุ่มควันสีดำเป็นกลุ่มวิญญาณสีดำวิญญาณของชายผมยาวผู้ที่ติดตามโป่ง ได้โอกาสก็เข้าไปจับตัววิญญาณเหล่านั้นเอาไว้ ก่อนที่โป่งจะใช้ผานไถนาจัดการวิญญาณเหล่านั้นให้หายไป เมื่อทั้งสองเห็นว่าการช่วยเหลือคนครั้งนี้สำเร็จอย่างงดงาม ก็หันไปยิ้มให้กันอย่างพอใจ เมื่อวิญญาณเร่ร่อนถูกกำจัดไปได้แล้ว ชายทั้งสองคนก็ช่วยกันพยุงน้องชายของเขาเพื่อกลับบ้าน แต่ก็ไม่ลืมที่จะบอกลาโป่ง
ขอบใจมากจริงๆนะโป่ง แกนี่มันเก่งสมคำร่ำลือจริง
นั่นสิ เก่งเหมือนตาช่วยไม่มีผิด ตาช่วยคงภูมิใจในตัวแกมาก พวกพี่ๆก็รีบกลับกันเถอะ นี่มันก็ดึกมากแล้ว
ๆ ได้ได้ ไว้ฉันจะเอาน้ำพริกแม่ฉันมาฝาก ยังไงพวกฉันไปก่อนแล้วกันนะ
ครั้งนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีสินะ ทีนี้ก็จะได้ไปเกิดสักที คงจะดีใจแย่เลยละสิ
ให้เสียงภาษาไทยโดย Hangout Studio
โป่งกลับเข้ามาในบ้าน วิญญาณของชายผมยาวลอยเข้ามาหาโป่งในห้องทำพิธี
เป็นอะไร ไม่ดีใจเหรอ ทำไมถึงทำหน้าแบบนั้นล่ะ
ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีใจหรอก แต่ว่าแค่ใจหายนิดหน่อยนะ เออนี่ไอ้หนู ฉันมีบางอย่างอยากจะขอร้องสักหน่อย จะได้ไหม
จะขออะไรเหรอ อย่าบอกนะ ว่าอยากกินเป็ดย่างอีกแล้วน่ะ
ไม่ใช่เรื่องนั้นเฟย นายทำบุญเป็ดย่างให้ฉันทุกวัน จนฉันจะเป็นเกาอยู่แล้วเนี่ย ครั้งหน้าขอเป็นสุกี้บ้างละกันนะ
แล้วมันเรื่องอะไรกันเล่า ถึงกับต้องเอ่ยปากขอเนี่ย
ฉันอยากจะขอให้นายช่วย ตามหาความทรงจำที่หายไปให้หน่อย ว่าฉันตายได้ยังไง
เรื่องเดียวเหรอ
เออ ก็เป็นเรื่องเดียวที่ค้างคาใจมาโดยตลอดนะนะ หากได้รับปากแล้วโป่งก็จะทำตามคำที่เขาให้สัญญาไว้เสมอ เช้าวันต่อมา เขาได้เดินทางเข้าหมู่บ้านไปตั้งแต่เช้า ระหว่างทางก็แวะเวียนเยี่ยมเยียนชาวบ้านที่ไม่ได้เจอกันนาน ก่อนจะไปหยุดที่บ้านหลังหนึ่ง ซึ่งอยู่ห่างออกไปจากบ้านหลังอื่นๆ
สวัสดีครับ เอ่อ มีใครอยู่ไหมครับ
โป่งส่งเสียงเรียกคนในบ้านอยู่หลายครั้ง ก่อนที่ประตูจะค่อยๆเปิดออกอย่างช้าๆ ชายแก่รูปร่างซูบผอมค่อยๆเดินค้ำไม้เท้า ออกมาแสดงตัวเป็นเจ้าของบ้านอย่างเชื่องช้า โป่งได้เข้ามาในบ้าน ซึ่งภายในค่อนข้างทรุดโทรมและเต็มไปด้วยข้าวของเก่าๆมากมาย ก่อนจะได้รู้ว่าชายแก่ที่เขากำลังพูดคุยด้วยอยู่ในตอนนี้ คือพ่อของวิญญาณของชายผมยาว หรือชื่อจริงๆของวิญญาณตนนั้นก็คือ จันนั่นเอง อยากจะฟังเรื่องราวของไอ้จันมันอย่างนั้นเหรอ
ครับ คือว่าไม่รู้ว่าคุณตาจะเชื่อไหม แต่ผมได้เจอกับวิญญาณของจัน ลูกชายของคุณตานะครับ เขาขอให้ผมช่วย คุณตาพอจะเล่าเรื่องของเขาให้ผมฟังได้ไหมครับ
อืม ไม่ได้ยินคนพูดถึงมันมานานแล้ว แต่ในใจฉันก็ไม่เคยลืมมันเลยแม้แต่นาทีเดียว จะให้เริ่มพูดจากตรงไหนดีล่ะ พ่อของจันเริ่มเล่าย้อนกลับไป ในช่วงที่จันยังเป็นหนุ่ม เป็นคนเสเพลชอบดื่มกินกับเพื่อนจนเป็นนิสัย เป็นคนไม่เอาโลเอาพาย ไม่มีการงานเป็นหลักแหล่ง ได้เงินมาเท่าไหร่ ก็ใช้กินดื่มอย่างสุรุ่ยสุร่าย จนกระทั่งจันมีเพื่อนใหม่เพิ่มขึ้นมากมาย และได้เริ่มเข้าไปทำงานบางอย่าง นานวันเข้าพ่อของจันก็เริ่มสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติ ทั้งเงินที่จันมีใช้อย่างคล่องมือและไม่เคยมาขออีกเลย ไหนจะเป็นเรื่องของสังคมเพื่อนใหม่ที่มักทำลับๆล่อๆกันอยู่เสมอ ในเช้าวันหนึ่งพ่อของจันได้บังเอิญเห็นสิ่งของในกล่องที่ลูกชายตนเองมีไว้ครอบครอง จันเห็นดังนั้นจึงรีบเข้าไปเอากล่องออกมาก่อนที่พ่อจะเห็นอะไรไปมากกว่านี้ด้วยท่าทางที่ตกใจเป็นอย่างมาก นี่พ่อผมบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าอย่ามายุ่งกับของของผมอะแกเอาเงินมาจากงานสกรปรกพวกนี้อย่างนั้นเหรอ อย่ามายุ่งได้ไหมพ่อ แกไม่รู้หรือไง ว่ามันผิด ใช้สมองคิดซะบ้างเสีย มีหรือเปล่าสมองนะมันไม่เกี่ยวกับพ่อเลยนะเฮ้ย นี่แกกล้าพูดกับฉันแบบนี้แล้วกันเหรอ เฮ้ยโถ่พ่อพอได้แล้วนะ และสิ่งที่พ่อของจันได้ตัดสินใจทำลงไปนั้น ก็ทำให้จันได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก พ่อของจัน ได้ทำการแจ้งเบาะแสไปให้กับตำรวจและทำให้จันถูกใส่ร้ายว่าเป็นสายให้กับตำรวจ สุดท้าย เขาจึงโดนพรรคพวกซ้อมจนบาดเจ็บ นี่พ่อเองเหรอ ที่เป็นคนบอกตำรวจ จนผมต้องมีสภาพแบบนี้ ทำไมคิดจะดูแลผมให้ดี ก็อย่ามายุ่งกับชีวิตผมได้ไหมเล่า พ่อเลี้ยงแกไม่ดีอย่างนั้น พ่อเลี้ยงแกไม่ดีตรงไหน ไหนลองว่ามาสิ ทุกสิ่งทุกอย่างที่แกอยากได้ พ่อก็บันดาลให้จนหมด ที่พ่อทำแบบนี้ เพราะว่าต้องการดัดนิสัยแย่ๆของแก แกยอมมอบตัวซะ ตำรวจกำลังมาแล้ว อะไรนะ โถพ่อนะพ่อ ผมต้องรีบไปจากที่นี่แล้วแต่ในขณะที่เปิดประตูออกไปนั้น ก็ต้องเจอกับชายสองคน ที่ดูเหมือนว่ามารอจันอยู่นานแล้ว ทั้งสองคนถูกทำร้าย สุดท้ายเขาได้จากไปด้วยน้ำมือของพวกโจรที่ไม่เกรงกลัวต่อใดๆพ่อของเขา ได้แต่เสียใจ ที่ไม่อาจช่วยลูกชายของตนเอาไว้ได้ จัน จัน พ่อขอโทษ พ่อพ่อขอโทษพ่อขอโทษนะลูก พ่อขอโทษ ใบหน้าของโป่ง ในตอนนี้เต็มไปด้วยความรู้สึกเศร้าใจและสงสารในเวลาเดียวกัน ไม่ต่างจากวิญญาณของจัน ที่เมื่อได้รู้ความจริงทั้งหมดแล้ว ก็เศร้าใจเป็นอย่างมาก ที่ทำให้พ่อของตนต้องทนทุกข์ทรมานเช่นนี้ นี่โป่ง ฉันฝากนายบอกพ่อหน่อยได้ไหม ฝากบอกพ่อว่า ฉันขอโทษ ขอโทษที่ฉันเป็นลูกที่ไม่ได้เรื่อง ไม่เคยทำตัวดีๆ แถมยังทำให้พ่อต้องเสียใจ ขอโทษ และขอให้พ่อ ยกโทษให้ฉันได้ไหม
คุณตาครับ จันเขาฝากผมให้มาบอกว่า เขาอยากขอโทษ ที่เป็นลูกที่ไม่ได้เรื่อง ไม่ได้ทำตัวดีๆ และทำให้พ่อเสียใจ เขาขอโทษ และอยากให้พ่อ ยกโทษให้เขาได้ไหมครับ
สิ่งที่โป่งพูดทำให้ชายแก่ถึงกับน้ำตาซึมออกมา ใจของเขานั้นโศกเศร้าที่เสียลูกชายไป และต้องอยู่อย่างเดียวดายมาเนิ่นนาน ความรู้สึกอ้างว้าง และเจ็บปวดพรั่งพรูออกมาอีกครั้ง <laughs> ได้ พ่อยกโทษให้นะ ขอโทษนะไอ้หนุ่ม แต่ว่ากลับไปก่อนได้ไหม ฉันอยากจะอยู่คนเดียวนะ ในคืนเดียวกันนั่นเอง โป่งกำลังครุ่นคิดเกี่ยวกับเรื่องที่ได้พบเจอในวันนี้อย่างจริงจัง ณห้องทำพิธี รู้ใช่ไหมว่าฉันต้องการอะไร
ไหนบอกว่ามีแค่เรื่องเดียวยังไงล่ะ
ขอเพิ่มอีกเรื่องไม่ได้หรือไงเล่า เพราะฉันเคยเป็นส่วนหนึ่งของเจ้าพวกนั้น เลยอยากสะสางให้มันจบๆไป จะได้ไม่ต้องมีอะไรคาใจอีก ไอ้เรื่องบาปบุญฉันไม่สนใจหรอก แต่อย่างน้อยๆ ถ้าทำให้มันจบลงได้แล้วก็ อย่างน้อยก็ไม่ต้องมีใคร ต้องมาเจอจุดจบแบบฉัน
<sighs> จนได้สินะ พ่อวายร้ายกลับใจ แล้วต้องทำยังไงบ้างล่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันพอจะจำทุกอย่างได้แล้วล่ะ มีบางอย่าง ที่ใช้เป็นหลักฐานจัดการเจ้าพวกนั้นได้ แต่ว่านายต้องไปที่ที่หนึ่งก่อน วิญญาณของจันได้นำทางโป่งไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นสถานที่ที่คนร้ายมักจะนัดพบกันและมาพูดคุยกันถึงแผนการส่งของอยู่เสมอ ซึ่งก่อนหน้าที่จันจะถูกทำร้าย เขาได้ฝังสมุดรายชื่อที่จะสามารถโยงไปยังทุกคน ซึ่งอยู่ในเครือข่ายและขบวนการการทำความผิดได้ มันเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ตำรวจกำลังตามหาอยู่ รีบหาที่หลบแล้ว พวกมันมาแล้ว รถยนต์สีดำแล่นเข้ามาจอด ชายสามคนในท่าทางดุดันและลึกลับลงมาจากรถ เมื่อโป่งเห็นดังนั้น ก็สัมผัสได้ทันทีว่าพวกคนร้ายจะต้องมีอาคมและคุณไสยสายดำอยู่อย่างแน่นอน หนึ่งในคนร้ายเองก็รู้สึกได้ถึงแรงดันบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากล เพราะผานไถนาที่โป่งพกติดตัวเอาไว้นั้น มีพลังคุณไสยที่ไม่ธรรมดา
มานะมานะ ช่วยตามมา เปิดตาให้ข้ามองเห็น
เมื่อโป่งหันไปมองก็ต้องตกใจจนหงายหลังล้มลงไป เพราะไม่เคยเจอผีในระยะประชิดขนาดนี้มาก่อน ทำให้ชายทั้งสาม รู้แล้วว่าเขาซ่อนอยู่ที่ไหน จนเขาต้องรีบหนีอย่างหัวซุกหัวซุน
เฮ้ยนั่นมันอยู่นั่น
โป่งวิ่งหนีอย่างสุดชีวิต เขารู้ดีว่าไม่อาจจะหนีพ้น จึงตัดสินใจหันกลับไปเผชิญหน้ากับผู้ร้ายที่มีคุณไสยอาคม โป่งรีบหยิบผานไถนาออกมา เมื่อชายทั้งสามเห็นดังนั้นก็รู้สึกตกใจเล็กน้อย วิญญาณของจันได้ปรากฏตัวออกมาเพื่อสู้เคียงข้างโป่ง
<laughs> <laughs> เพราะแบบนี้สินะ ไอ้หนุ่มนี่มันถึงต้องมาพบชะตากรรมแบบเดียวกับแก ไปเลย วิญญาณรับใช้ของข้า คาริสคามังข้าให้คิดจังรังข้าให้ไม่มีวันตื่นคืน
วิญญาณรับใช้พุ่งเข้าไปทำร้ายโป่งแต่ด้วยอิทธิฤทธิ์ของผานไถนาที่มีพลังคุณไสยมหาศาลก็ได้หยุดวิญญาณตนนั้นเอาไว้และสะท้อนกลับไปจนวิญญาณสลายไปในพริบตาเมื่อชายทั้งสองเห็นดังนั้นก็ได้เรียกเหล่าวิญญาณรับใช้มารวมกันก่อนที่จะค่อยๆกลายเป็นวิญญาณร่างมหึมา ไม่ต้องกลัวแล้วล่ะ เพราะฉันอยู่นี่แล้วไง ญาณตนนั้นพุ่งเข้าไปหาโป่ง วิญญาณของจักรก็พุ่งออกไปเพื่อรับมือกับวิญญาณร่างมหึมานั้น สร้างความตกใจให้กับโป่งเป็นอย่างมาก ไม่ต้องห่วงแค่นี้ไม่เท่าไรหรอกนะ
นี่มันไม่ใช่เวลามาทำแท้นะ
วิญญาณจันพุ่งไปจับวิญญาณร้ายตนนั้นเอาไว้นั่น แม้จะพยายามดิ้นแค่ไหนแต่วิญญาณจันก็ทุ่มสุดกำลังเพื่อจะจับเอาไว้ให้ได้ เจ้าบ้ารีบจัดการซิไม่งั้นจะไม่มีโอกาสแล้วนะ
แต่ว่าทำแบบนั้นนายจะโดนลูกหลงไปด้วยนะ
เอ้ย แกอย่าลืมสิว่าพวกเรามาที่นี่กันทำไม ถ้าการเสียสละของฉัน มันช่วยคนจำนวนมากได้แล้วก็ มันก็คุ้มค่าแล้วไม่ใช่เหรอ ฉันตรึงมันไว้ได้อีกไม่นานแล้วนะ โป่งเข้าใจในสิ่งที่จันพยายามจะบอก จึงพนมมือประกบกับผานไถนาเอาไว้ นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เขานับถือ
ผานผะไถ ผลักเวทมนต์ดำไป ผะผานนาไหนพ่ายแพ้ไปไม่มีทาน
โป่งปล่อยมือออก ผานไถนาลอยขึ้นกลางอากาศในแบบที่เขาเองก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้ก่อนที่มันจะลอยออกไปหาวิญญาณยักษ์ตนนั้น ผานไถนาพุ่งทะลุร่างวิญญาณทั้งสองไปปรากฏแสงส่องสว่างไปทั่วบริเวณชายชุดดำที่เห็นเหตุการณ์ดังนั้น ก็รีบหนีหายไปในทันที <laughs> แบบนี้ละดีแล้ว โอ้ ขอบใจนายมากนะ หลังจากผ่านเหตุการณ์ของจันและวิญญาณร้ายมาร่วมปี ไม่นาน พ่อของจันเองก็จากไปเช่นกัน โป่งซึ่งรับหน้าที่ดูแลพ่อของจันตั้งแต่เหตุการณ์นั้นเป็นต้นมา ก็เป็นคนจัดการเรื่องราวทุกๆอย่าง และในวันนี้ โป่งก็ได้พาพ่อลูกทั้งสองกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง
ผมทำถูกแล้วใช่ไหมครับตา ผมทำถูกต้องแล้วใช่ไหมครับ
โป่ง ขอบใจนายมากนะ